กตร.มีมติอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองเพิกถอนประกาศไม่เลื่อนตำแหน่งวันชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนายกหัวโต๊ะกตร.มีมติอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองเพิกถอนประกาศไม่เลื่อนตำแหน่งวันชัยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดชี้ยังมีเนื้อหาข้อเท็จจริงบางประเด็นที่สมควรจะเสนอข้อเท็จจริงที่ถูกต้องขณะเดียวกันเห็นชอบปลดออกไล่ออกตำรวจนอกแถว สิบสี่ รายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมศรียานนท์ชั้นสองอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช้เวลาในการประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงภายหลังการประชุมพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าที่ประชุมมีการรายงานการปฏิบัติจากอกตร.ด้านต่างๆเช่นอกตร.วินัย อกตร.อุทธรณ์ อกตร.ร้องทุกข์และอกตร.กฎหมายโดยมีการสรุปยอดข้าราชการตำรวจที่กระทำผิดวินัยร้ายแรงในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้วงเดือนพฤศจิกายนไล่ออกข้าราชการตำรวจจำนวน เก้า รายปลดออกจากราชการ ห้า รายรวมทั้งสิ้น สิบสี่ รายส่วนยอดรวมตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายนไล่ออก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายปลดออกจากราชการ ห้าสิบเอ็ด รายรวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเก้า รายวันนี้ในที่ประชุมมีการรายงานการเลือกตั้งกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคัดเลือกจากอดีตข้าราชการตำรวจระดับชั้นพลตำรวจโทขึ้นไปโดยได้มีการรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยข้าราชการตำรวจตั้งแต่ระดับรองผู้กำกับการขึ้นไปในส่วนของคณะกรรมการกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นคนนอกให้หารือให้ได้ชื่อจำนวน หก ท่านแล้วให้ส่งรายชื่อไปให้ทางกตร.เพื่อดำเนินการเลือกตั้งในคราวเดียวกัน พลตำรวจตรีอาชยนบอกว่านายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณตำรวจทุกระดับที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในห้วงการประชุมเอเปกจนประสบความสำเร็จและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งส่วนสถานการณ์ภาคใต้ทางนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงกำลังพลให้ระมัดระวังเรื่องที่พักที่ทำการก็ต้องตื่นตัวปรับวิธีการปฏิบัติให้ทันต่อเหตุการณ์ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสเรื่องคาร์บอมนายกรัฐมนตรีเสียใจกับผู้เสียชีวิตและครอบครัวขอให้ดูแลผู้บาดเจ็บในด้านสวัสดิการต่างๆอย่างเต็มที่พลตำรวจตรีอาชยนกล่าวต่อว่า ตามที่พลตำรวจตรีวันชัย เอกพรพิษ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด ยื่นฟ้องศาลปกครอง ต่อมาศาลได้พิพากษาเพิกถอนประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เฉพาะในส่วนที่ไม่มีรายชื่อผู้ฟ้องคดีได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้น ประเด็นนี้แม้ว่าศาลปกครองได้ยกฟ้องกตรในกรณีดังกล่าว แต่ก็ยังมีเนื้อหาข้อเท็จจริงบางประเด็นที่สมควรจะเสนอข้อเท็จจริงที่ถูกต้องให้ศาลพิจารณาจึงจำเป็นต้องอุทธรณ์โดยมอบหมายให้เลขานุการกตรดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ทางกตรและผู้เข้าร่วมประชุมได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ข้อกฎหมายไว้ครบถ้วน เมื่อถามว่าถ้ามีบุคคลอื่นยื่นคำร้องเพิ่มสามารถทำได้หรือไม่ โฆษกตรบอกว่าต้องเป็นกระบวนการอุทธรณ์โดยชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งมีหลักเกณฑ์ในเรื่องของอุทธรณ์อยู่
โดยมีการสรุป ยอดข้าราชการตำรวจที่กระทำผิดวินัยร้ายแรง ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในห้วงเดือนพฤศจิกายน ไล่ออก ข้าราชการตำรวจจำนวน เก้า ราย ปลดออกจากราชการ ห้า ราย รวมทั้งสิ้น สิบสี่ ราย ส่วนยอดรวมตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน ไล่ออก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย ปลดออกจากราชการ ห้าสิบเอ็ด ราย รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ ตามที่ พลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดได้ยื่นฟ้องศาลปกครองและต่อมา ศาลได้พิพากษาเพิกถอนประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเฉพาะในส่วนที่ไม่มีรายชื่อผู้ฟ้องคดีได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้น ประเด็นนี้แม้ว่าศาลปกครองได้ยกฟ้องกตรในกรณีดังกล่าว แต่ก็ยังมีเนื้อหาข้อเท็จจริงบางประเด็นที่สมควรจะเสนอข้อเท็จจริงที่ถูกต้องให้ศาลพิจารณา จึงจำเป็นต้องอุทธรณ์ โดยมอบหมายให้เลขานุการกตรดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ